สวัสดีค่ะ เด็กๆและผู้ปกครองทุกท่าน วันนี้เราจะมาเรียนออนไลน์ในระดับชั้นอนุบาลสาม วิชาคณิตศาสตร์ เรื่องความเหมือนและความแตกต่าง อ่า พบกับคุณครูทราย คุณครูจิตตาพร ศอกกำปัง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วมาเรียนกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆความเหมือนนะคะ คือสิ่งที่มีลักษณะเหมือนกัน คล้ายคลึงกัน หรือการเปรียบเทียบที่มีความเหมือนนั่นเอง และความแตกต่างก็คือ ของบางสิ่งที่เรานำมาเปรียบเทียบเป็นไงคะ ต่างกันนะคะ ใช่ จะไม่เหมือนกันเลย ใช่แล้วค่ะ คุณครูทรายมีภาพมาให้เด็กๆได้ดู อ่า เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ ให้เด็กๆได้เปรียบเทียบ อ่า โจทย์ก็คือให้เด็กๆวงกลมภาพที่มีลักษณะเหมือนกับภาพที่กำหนดให้ที่อยู่ข้างบนนะคะ รูปอะไรคะเด็กๆรูปข้างบน แอปเปิลใช่ไหมคะ ใช่แล้วแอปเปิล และเด็กๆลองมองดูภาพข้างล่างสิคะว่าภาพไหนที่มีลักษณะเหมือนกับลูกแอปเปิลนี้ อ่า เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ววงกลมเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ ค่ะ ภาพต่อไปนะคะ อ่า เด็กๆเห็นเป็นภาพอะไรคะ ที่คุณครูทรายกำหนดให้ รูปอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ รูปเต่านั่นเอง ใช่แล้วค่ะ รูปเต่า แล้วเด็กๆคิดว่าภาพข้างล่าง รูปไหนที่มีลักษณะคล้ายเต่า อ่า เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ววงกลมเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ คุณครูทรายนำภาพอะไรมาให้เด็กๆดูคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพไก่นั่นเอง ใช่แล้ว เก่งมากๆเลย คุณครูทรายปิดกั้น ปิดบังไม่ให้เห็นภาพชัดๆ เด็กๆก็ตอบได้ เก่งจังเลยค่ะ ตบมือให้เต้งหน่อย ใช่แล้วค่ะ ภาพไก่ เด็กลองมองดูภาพข้างล่างสิ ภาพไหนที่มีลักษณะเหมือนกับไก่ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เด็กๆวงเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ข้อต่อไปนะคะ คุณครูทรายทำยากขึ้นมาอีกโดยการปิดภาพครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะ ให้เด็กๆเห็นครึ่งหนึ่งอ่ะ เด็กๆลองทายซิว่าภาพที่คุณครูทรายเอามาเป็นภาพที่มีลักษณะคล้ายๆกับรูปอะไร รูปอะไรคะ อืม รูปเครื่องบินนั่นเองค่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ แล้วเด็กๆลองสังเกตสิคะว่าภาพไหนที่มีลักษณะคล้ายเครื่องบิน เหมือนเครื่องบินเลย ภาพไหนคะ เด็กๆวงกลมเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ เก่งมากๆเลย ค่ะ เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ ในเรื่องของความเหมือนนั้นคือ คืออะไรคะ ภาพที่มีลักษณะคล้ายคลึง เมื่อนำมาเปรียบเทียบเป็นไงคะ เหมือนกันเด๊ะๆเลยใช่ไหมคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูทรายจะให้เด็กๆดูภาพที่มีความแตกต่างกัน เอ๊ะ เด็กๆลองสังเกตนะคะ คุณครูทรายมีภาพมาให้เด็กๆดู อ่า ค่ะ เด็กๆ รูปที่คุณครูทรายนำมาให้เด็กๆนั้นดูคือรูปอะไรคะ รูปแตงโมนั่นเอง ใช่แล้วค่ะ แตงโม เด็กๆลองดูนะว่าภาพไหนที่แตกต่างจากพวก อ่า สังเกตดูค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆได้คำตอบแล้ว เด็กๆวงกลมเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เด็กๆลองสังเกตดูนะ ครูทรายนำภาพอะไรมาให้เด็กๆดูคะ ภาพดอกไม้ใช่ไหมคะ ดอกไม้ อ่า ใช่แล้วค่ะ เด็กลองสังเกตดูนะว่าดอกไม้อันไหนที่แตกต่างจากพวก อ่า เด็กๆวงกลมเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ค่ะ แสดงว่าเด็กๆเป็นไงคะ รู้และเข้าใจในเรื่องของความเหมือนและความแตกต่างใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมกลับมาทบทวนนะคะ สำหรับบทเรียนวันนี้คุณครูทราย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ